ครับ
สวัสดีครับ กับผม ร้อยเอกสุภเชษฐ์วินถา นายทหารฝ่ายการข่าว กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดครับ
กับผมร้อยโทอนันตชารัตนปทุม หัวหน้าชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดครับ
ครับสำหรับในวันนี้เป็นวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งเป็นวันทหารผ่านศึก กองพันราบที่สองกรมทหารราบที่แปดจะนำทุกท่าน ไปทำความรู้จักกับทหารผ่านศึกซึ่งผ่านสมรภูมิรบในอดีตที่ผ่านมา ขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมพร้อมกันครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงบ้านของจ่าสิบเอกลาหุนนาคนอกแล้วนะครับ ซึ่งท่านเนี่ยเป็นอดีตกำลังพลครับของหน่วยกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปหาท่านกันเลยครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านของ จ่าสิบเอกลาหุนนาคนอกนะครับก็ขอเรียกว่าคุณพ่อนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นอดีตกำลังพลของกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปด ที่ได้ผ่านสมรภูมิรบ ในอดีตที่ผ่านมานะครับ
เดี๋ยวจะให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ แนะนำตัวก่อนนะครับว่า ชื่ออะไรครับ
ผมจ่าสิบเอกลาหุนนาคนอก ข้าราชการบำนาญ สังกัด สุดท้ายรอแปดพันสองครับ
ครับขออนุญาตครับตอนนี้คุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ คุณพ่อ อายุแปดเอ้ยเจ็ดสิบเก้าปีแล้วครับแปดสิบเก้าเอ้ยเจ็ดสิบเก้าปี
เจ็ดสิบเก้าปีตอนนี้คุณพ่ออายุเจ็ดสิบเก้าปีก็ยังดูแข็งแรงดีอยู่นะครับ
ครับ
คุณแม่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางอำพร นาคนอกค่ะ เป็นภรรยา เขา คุณพ่อ
อายุ อายุ
อายุ เจ็ดสิบห้าปีค่ะ
ครับ ก็คือ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณพ่อ ประวัติการทำงานของคุณพ่อก่อนที่จะมาที่กองพันทหารที่สองกรมทหารที่แปดของเราเนี่ยคุณพ่อเคยทำงานที่ไหนมาก่อนครับ
ครับ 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 คุณพ่อจบนักเรียนในสิบพบตรุ่นที่สามที่ โรงเรียนศูนย์การทหารราบค่ายธนรัตน์ประจวบคีรีขันธ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง บรรจุรับราชการครั้งแรกที่ ร้อยบกพพศสามพศสามนั้นสมัยนั้นรอพันหนึ่งเอ้ยจังหวัดสกลนคร ปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบสามได้ย้ายมากองพันตั้งไอ้กองพันตั้งใหม่คือรอแปดพันสองของเรา ที่ ที่ตั้งชั่วคราวอยู่จังหวัดอุดรธานีก่อนจะย้ายมาประจำอยู่ที่ รอแปดพันสองปัจจุบันที่อำเภอสุดแพครับ
การออก รายการสนามเนี่ย คุณพ่อ รู้สึกประทับใจในเหตุการณ์ไหนไหมครับ
มันมีส่วน ปะทะกันตั้งแต่ เป็นร้อยร้อยหนึ่งกองทัพ ปะทะกันเนี่ย เดิน เดินป่าตั้งแต่ อำเภอภูพาน ยี่สิบวันยี่สิบวันมาถึงในอำเภอสมเด็จก็มีการปะทะกันเรื่อยเรื่อยแบบ ประทับใจก็ อยู่อำเภอดอนตาลครั้งหนึ่งไปซุ่มผู้ก่อการร้ายส่งเสบียงแล้วยึดอาวุธปืนได้หนึ่งกระบอกแล้วก็หนึ่งศพ
รู้สึกยังไงบ้างครับคุณแม่ครับที่แบบ สามีของเราเนี่ยคู่ชีวิตของเราเนี่ยไปออกรบไปเสี่ยงตายอย่างนี้
ก็ห่วงค่ะห่วงมากๆเลย ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะหน้าที่ของเขานะ บางทีก็ไปรบเขาก็บอกว่าจะได้กลับไม่ได้กลับ
ก็ได้ข่าวว่าคุณพ่อมีพื้นที่ออกกำลังกายส่วนตัว
อืม
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้ไปดูพื้นที่ออกกำลังกายของคุณพ่อว่าเป็นอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปติดตามชมกันครับ
ครับ ครับ งั้นคุณพ่อพาชมนะครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้สายยางนี่สายยางสลับรถเป็นช่วงช่วง
อันอันนี้กล้วย
อันนี้กล้วย
น้ำว้าไหมครับ
หอมทอง
โอ้กล้วยหอมทอง
โอ้ยขอหน่อได้ไหมครับเนี่ย
ได้ได้ได้เลยได้เลย
ต้องการไหม
ฝรั่งฝรั่งนี่พันธุ์อะไรครับคุณแม่ครับ
โอ้อยากได้หน่อเนี่ย
อันนี้มะละกอ
อันนี้พัน
เอาเยอะมันมัน
โอ้พันพันกิมโจครับฝรั่ง
อันนี้กล้วยหอมทองหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ออกหอมทองหมดเลยมาเอาเลยนี่
กำลัง
มาเอาเด้อลูกเด้ออยากไปปลูกบ้าน
ทานได้
ครับ
ครับ คุณพ่อในการปลูก กล้วยหอม ให้ให้ตัดปีครึ่งหนึ่งครับไม่ต้องตัดออกทั้งหมด
ใช่ไหม
ครับลูกมันจะได้โต
ครับ
ให้มันหลุดออกเองตัดแค่ครึ่งหนึ่ง
โอ้
ตัดออกนะครับปี
อันนี้ได้ความรู้มาอีก
เออครับผมผมดูใน
ครับครับครับ
ในของเกษตรนะครับเขาก็แนะนำมา
ทหารพันธุ์ดีครับชื่อโครงการนะครับ
เลย
ก็ทำเป็นแปลงเกษตรเหมือนเดิมนะครับคุณพ่อ
เพราะว่า พ่อได้ไปเรียน ทฤษฎีใหม่อยู่ที่สระบุรี
ผมผมก็ได้ไปเรียนที่นั่นครับ
เป็นรุ่นแรกรุ่นแรกของคิวเซ
ครับเกษตรคิวเซครับใช่ครับ
คิวเซรุ่นแรกของพ่อ
ทำ อี เอ็ม
ครับ เนื่องในวันทหารผ่านศึกนะครับ เราก็มาทำความรู้จักกับคุณพ่อลาหุนนะครับ หรือจ่าสิบเอกลาหุนนาคนอกนะครับ อดีตกำลังพลของหน่วยทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดของเรานะครับ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับ
ครับ
ที่ ให้พวกเรานะครับมาสัมภาษณ์นะครับ ได้เล่าถึงประวัติความเป็นมานะครับ การที่เสียสละเพื่อชาติ แล้วก็ แนวทางในการรับราชการเนี่ยชีวิตหลังเกษียณเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่จะให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณพ่ออีกครั้งครับ
ครับ ครับครับ
ครับขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบ ขอบคุณมากครับ
จ้ะ จ้ะ ๆ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ครับของ
ที่ ที่มาเยี่ยมเนาะ
ครับผม สำหรับวันนี้ในการนำเสนอกำลังพล ทหารผ่านศึก ที่ผ่านสมรภูมิ ในอดีตที่ผ่านมาก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
ครับ
ค่ะ
ดีครับ
ค่ะ ขอบคุณที่มาเยี่ยมค่ะ